สวัสดีค่ะพี่น้องคะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกทุกท่านนะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องขอบคุณในหลายค่ะ วันนี้ใจ ขอตัวหลายๆพี่น้องคันคอนะคะใจจะพามาคำนวณแนวทางนิเคอินะคะ วันที่แปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องคะก่อนคำนวณนะคะเราไปดูวันที่เจ็ดก่อนนะคะพี่น้องเข้าหรือหลุดนะคะ วันที่เจ็ดนะคะพี่น้องคะจะให้เด่นรอบเช้าสองและหนึ่งเด่นรอบบ่ายแปดและเจ็ดนะคะ วันนี้คู่ตัวเด่นมาสองคู่นะคะพี่น้อง รอบเช้านะคะบนมาสี่ สาม หกล่างเจ็ด หนึ่งนะคะพี่น้องคะเข้าคู่ตัวเด่นนะคะหนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่งนะคะพี่น้องคะหนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่งมาหนึ่งคู่นะคะ รอบบ่ายจะให้แปดและเจ็ดบนมา ห้า สี่ เจ็ดล่างหนึ่ง แปดนะคะเจ็ดมาอีกรอบนะคะพี่น้องคู่สี่ เจ็ด ไม่ได้จับให้นะคะจงมาให้มันออกเนาะค่ะเนาะแล้วก็เข้าคู่ตัวเด่นอีกหนึ่งคู่นะคะแปด หนึ่ง หนึ่ง แปดนะคะพี่น้องคะนี่นะคะคู่ตัวเด่นนะคะวันนี้คู่ตัวเด่นของเรามาสองคู่นะคะนิเคอินะคะขอแสดงความยินดีกับคนที่ถูกรางวัลด้วยนะคะคนที่ไม่ถูกก็ตามกันต่อไปนะคะพี่น้องคะมาต่อนะคะ ถ้าเข้ามาดูก็ไม่น่าจะพลาด จันนะคะพี่น้องคะ เอฟ ซี นะคะน่าจะ รู้แล้วว่าแนวเป็นแบบไหนเนาะค่ะเนาะสำหรับ เอฟ ซี ใหม่ก็ให้ดูหลายๆวันก่อนนะคะเข้าใจก่อนค่อยพิจารณาดูนะคะถ้าจะตามแอดนะคะพี่น้องคะ เด่นรอบเช้านะคะอยู่ที่ศูนย์และเก้า จับคู่ความน่าจะเป็นนะคะศูนย์ สี่ ศูนย์ สาม ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้าค่ะ เก้านะคะเก้า สาม เก้า สี่ เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า แปดค่ะ เด่นบ่ายนะคะพี่น้องคะเด่นบ่ายอยู่ที่ สี่และสามนะคะ สี่ ศูนย์ สี่ เก้า สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่สองนะคะ สามนะคะพี่น้องสามศูนย์ สามสี่ สามเก้า สามแปด สามหนึ่ง สามเจ็ดค่ะ มาดูคู่ตัวเด่นนะคะพี่น้องศูนย์เก้าสี่สามนะคะ ศูนย์สี่ศูนย์เก้า ศูนย์สี่ศูนย์สามศูนย์เก้านะคะพี่น้องค่ะเก้านะคะเก้าสี่ เก้าสาม สี่ด้านล่างนะคะสี่ศูนย์สี่เก้า สามก็สามศูนย์สามสี่สามเก้านะคะพี่น้องค่ะ เลขเด่นประจำวันนะคะก็คือเลขสี่และเลขเก้านะคะ ส่วนเบิ้ลประจำวันพุธไม่มีเลขเบิ้ลนะคะพี่น้องแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าเลขเบิ้ลจะมาหรือเปล่านี่นะคะพี่น้อง เก้าสี่เก้าสามนะคะเก้าสี่สี่เก้านะคะพี่น้องคะแล้วแต่ชอบนะคะพิจารณาชอบดูได้เลยนะคะพี่น้องแล้วแต่มักเนาะค่ะเนาะคนเราชอบไม่เหมือนกันนะคะชอบก็ตาม ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะ สำหรับคลิปนี้ใจก็จะไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้อง ขอบคุณในหลายๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ โชคโชคมันหมานค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ